จ้าสวัสดียามเช้าค่ะ
จ้าสวยก่อน นอนลง
คุณนายโดจีสีสมอน
จ้าสวย จ้าสวยก่อนจ้าสวย
<laughs> เปิงเสียงเพิ่น <laughs>
นี่
สวัสดียามเช้าเช้านะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่หรือสิบห้านี่ตะวันเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแม่แม่ สิบห้าสิงหาคมนะคะสิบห้าสิงหาคมหกโมง ห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะสิบห้าสิงหาคม
สวัสดีค่ะก่อน
วันนี้นะคะ คุณยายเอ้ยคุณแม่ผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามนะคะ
สวัสดีค่ะสวยก่อน สวยสวัสดีค่ะสวย
สนับสนุน
สวยด้วย
จ้าดูค่ะก้ม
สวย
เออโอ
เออ้
ย เก่ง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 ไหนฟังเสียงชัดเจนหน่อยค่ะ ขอเสียงหน่อย
เสียงด้วยเสียงเสียงด้วย
ไอ้ ไอ้เสียงจุ๊บเสียงจุ๊บค่ะแม่แม่นะคะ คุณแม่ผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามนะคะ สนับสนุน เอ่อ มันเอ้ยไม่ใช่ค่ะ แตงกวาโอ้แม่โดสีใจเย็นใจเย็น แตงกวาให้กับครอบครัวน้องมินนี่ยี่สิบถุงนะคะ ก็ เอาให้บ้านละสิบนะคะ แม่แม่ให้น้าโมกับเอ่อแม่โรสีเนี่ยสิบให้ลูกนางกับพ่อแสนสิบนะคะ ลูกนางกับพ่อแสนกินรอบเย็นนะคะ แม่แม่คุณนายโดจีกับน้าโมเป็นรอบเช้านะคะ โอ้โห ได้กินเยอะแล้วดีใจดูค่ะ แม่แม่ตักเต็มปากเต็มคำเลยนะคะ มาดูน้าโมกันทางนี้บ้างค่ะ น้าโมก็ตักทีละเต็มปากเลยนะคะ เต็มเต็มปากเต็มคำเต็มมือค่ะแม่แม่ นะคะ ได้กินโอ้ โหห้าถุงคนละห้าถุงเต็มกะละมังเลยค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แตงกรอบกรอบอร่อยอร่อยเลยนะคะ แล้วก็เมื่อวานที่พี่อิงเอามาให้แม่โดสีกับน้าโมนะคะห้าถุงค่ะลูกจ้ากินเลยลูก ก็เหลืออยู่สองถุงก็ใส่เพิ่มเติมให้กับแม่โรสีกับน้าโมแล้วนะคะ ในส่วนของคุณยายเบนเนาะนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านที่สนับสนุนแตงกวามาให้สองสาวแสนซนคนสวยนะคะ โอ้นาโมผอมลงมากเลยค่ะแม่แม่ ดูข้างหลัง ฟึบลงเลย ก็น้องเด็กก็จะเอาผลไม้มาให้เด็กๆเรื่อยๆนะคะ มีผลไม้ทุกวันแม่ๆก็สนับสนุนสั่งมาได้ทุกวันนะคะ ผลไม้ขายอยู่หน้าบ้านเราเลยสั่งน้องนิกได้นะคะ ให้เอามาให้สองสาวได้เลยนะคะเผื่อแบบแม่ๆอยากจะให้สองสาวได้กินด้วยน้องนิกแบบเยอะๆหน่อย <laughs> ทีละสิบถุงยี่สิบถุงยังไงบอกได้นะคะ แม่ๆ สั่งเข้ามาได้เลยอู้ยแม่โดสี <laughs> เต็มปากเต็มคำไปเลยจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม ให้เขากินแบบ แซ่บๆเลยนะคะ แม่แม่อึ๊บ อืม ดูค่ะคอยดูนะคะ แม่แม่หนึ่งสอง มาบมาบเออมีแถมด้วยค่ะ แซ่บนัวทั่วไทยค่ะ แม่แม่ดูตา ตาเขาจะแป๋วๆเหมือนลูกนางเลยแม่แม่ดูลูกตาเขานะคะ อร่อยค่ะชอบได้กินของอร่อยสดชื่นสดชื่นยามเช้านะคะแตงกวาเนี่ยล้าง หลายน้ำมากเลยโอ้แม่แม่ดูเต็มปากเต็มคำไปเลยจ้า <laughs> แหมโดนถ่ายใกล้และเขินเลยคุณนายโดจีนะคะแม่แม่ นะคะ ก็ ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่สดชื่นแจ่มใสดูนะโมก็ใส่เต็มปากเลยค่ะ <laughs> ต่างคนต่างใส่เต็มเลยนะคะโอ้โห หวังว่าแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านจะ ดีใจนะคะ ที่ได้เห็นเด็กๆกินอร่อยอร่อยขนาดนี้ แล้วก็เด็กคนนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แม่แม่ดูค่ะแหม โอ้ ย เอ้ยเนาะ <laughs> เด็กคนนี้ก็ขโมย แตงกวาแม่โดสีกินเหมือนกันนะคะอ่า เดี๋ยวให้แม่แม่ดูบรรยากาศท้องทุ่งยามเช้าค่ะ ค่ะแม่แม่ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นเลย วันนี้ร้อนแต่เช้าค่ะแม่แม่ เอฟ ซี อากาศร้อนแต่เช้าเลยค่ะ นะคะ อืม มาดูสองสีพี่น้องเขากินกันต่อนะคะ กรอบมากค่ะแม่แม่แตงกวากรอบมากนะคะ มาวันสองวันแล้วก็มีลูกที่เน่าบ้างหน่อยนึงสองสามลูกนะคะ ต่อถุง ก็เอาออกนะคะ ถ้าไม่ล้างเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้เลย ไม่ใช่ว่าแบบเอามาวันสองวันแล้วต้องล้างคือเอามาวันไหนก็ต้องล้างนะคะ วันนี้เลยก็ต้องล้าง นี่ โอ้โห ไม่รู้ว่าแม่แม่ได้ยินเสียงที่เขาเคี้ยวไหมนะคะ คือมันกรอบมากจริงๆ
เย็นมันมาจากไอ้มวยหรอ
<laughs> เออ สดน้ำด้วยค่ะบาทนี่อู้ดูน้ำโมค่ะ ตักทีละเต็มปากเต็มคำเลย โอ้นะคะแม่แม่ อร่อยนะคะดูหูเขาพิวพิวพิวทั้งพี่ทั้งน้องดูค่ะ <laughs> เฮ้ยแซ่บแท้เนาะ สองสาวจะกินหมดเร็วหน่อยเพราะว่าตักทีละเต็มงวงเลยนะคะ แม่แม่แบบ คือแบบไม่ได้กินเหมือนลูกนางกับพ่อแสนนะคะ มาแบบคว้านขึ้นเลยนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี คว้านเอา เอาแบบมาเต็มงวงเลยอย่างเงี้ยค่ะอ่าถ้าลูกนางกับพ่อแสนเขาจะกินแบบ หยิบทีละสองสามชิ้นกินเรื่อยๆเนาะแต่สองสาวนี่เขาจะแบบโอ้โหกินแซ่บดูค่ะแม่แม่ดูค่ะ เอางวงเข้าเต็มปากเลยดู ทั้งพี่ทั้งน้องนะคะ <laughs> ถึกใจแห้ง โอ้โห วันนี้กรุบกรอบค่ะแม่แม่อร่อย แตงกวาลูกเล็กจะกรอบมากนะคะ จะกรอบมาก ชึบ แม่โดสีอ่าเหลือขนายข้างหนึ่งแล้วรู้สึกแปลกๆนะคะ <laughs> แต่ว่าขนายอีกข้างหนึ่งที่ที่หักเนี่ยเขาชนต้นไม้นะคะ แม่แม่เราไม่ได้ตัดนะคะ เขาชนต้นไม้แล้วมันหักลงช่วงหน้าฝนนี่แหละค่ะ ปีเอ้ยสองปีที่แล้วนะคะ ก็ โอ้ยหากันจนระนาวเลยค่ะแม่แม่ปีนี้ไม่รู้จะชนอีกหรือเปล่ามารอดูนะคะ ส่วนน้ำโมยังอยู่ครบนะคะสองสองสองข้าง แต่แม่โดสีชนเสาก็เลยเหลือข้างหนึ่ง ช้างแบบตัวเมียหรือว่าสีดอเนี่ยก็มีขนายบอดเหมือนกันนะคะ แม่แม่บางเชือกไม่มีขนายก็มีนะคะ แล้วแต่ โอ้โห กินแบบถูกใจมากสองสาวดูค่ะแม่แม่ เสียงกินอันแบบคือสื่อให้รู้เลยว่าแซ่บแฮงนะคะแซ่บแฮง
ครับ
และเยอะด้วยนะคะ สุดเด้อ
เดี๋ยวปอปอโยปอโยเดี๋ยวไปเดี๋ยวก่อนยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
<laughs>
ไปไหน
จะอ
เยี่ยมี
ไปไหนคะ ไปไหนคะ
มายืนข้างหลังยืนข้างหลังยืนตรงนี้ดูตรงนี้ตรงนี้
มีเด็กน้อยมายืนดูด้วยค่ะแม่แม่ วันนี้อยากมาที่บ้านสวนด้วยกันค่ะ โอ้โห แม่โดสีเจ้าคือกินแซ่บแท้เสียงดังปานนี้ <laughs> แม่แม่
จับดูดี
เอฟ ซี แบบโอ้โหปลื้มใจแล้วค่ะดูโอ้โหเต็มปากเต็มคำ อืม
ดู
น้องนางจับแม่โดเด้อลูกเด้อบอกให้แม่โดหมันหมานเฮงเฮงเด้อนะคะ มีตัวน้อยๆมาวิ่งเล่นพร้อมกันเนาะค่ะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ กินแซ่บกินนัว อื้อหือดูน้ำโม น้ำโมตักมีแต่เต็มปากอะค่ะแม่แม่ จ๋า รอแป๊บหนึ่งค่ะลูก รอแม่โดสีกินหมดก่อนจ้าลูกจ๋าของแม่ จะเอ๋ เอออุ้มอุ้มอุ้ม อุ้มอุ้มดูค่ะแม่แม่
อะไร ไปจับ ไม่เอามานี่เริ่มเริ่มโต๊ะเลย
<laughs> ไปไหนนางไปไหน
มานี่มานี่ไม่เอาไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ
ไม่ดื้อเด้อไม่ดื้อเด้อ
ไม่ดื้อโนโน
<laughs>
นี
ไม่ดื้อเด่
เออเออ้มาโอ้ยโอ้ยโอ้ยดื้อกะดื้อกะ
อเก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 ล้ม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 ดูแม่โดจีกินก่อน
อ๋อ อ๋อ อุ้ย ดื้อยากนะ ไม่ไก่ เออไก่กอไก่ ไก่ไก่ไก่
อ่าโอ้โหสองสาวยังกินไม่หมดอีกค่ะแม่แม่จะสิบนาทีแล้วนะคะปาโท
ไก่ไก่ เออถูกใจถูกใจ
อ่าโอเคค่ะแม่แม่เดี๋ยวให้สองสาวเขากินกันไปเรื่อยๆนะคะ มันเยอะจริงๆนะคะ <laughs> คนละหกถุงเนี่ยไม่ใช่น้อยๆโอ้น้ำโมคว่ำกะละมังแล้วค่ะใกล้แล้วนะคะน้ำโมกินเร็วกว่าที่สุดของบ้านอยู่แล้วน้ำโมแม่โรสีแล้วคุณตา
ไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เห็นแล้วคิดถึงคุณตาแสนดีเนาะแม่แม่เนาะนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณแม่ผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามและคุณยายเบนนะคะ
เออไปแล้วไปแล้ว
ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านที่เมตตาแตงกวาให้กับสองสาวแสนซนคนสวยและครอบครัว
ขึ้นซาเล้งบอก เออเนี่ยเดี๋ยวขึ้นซาเล้งขึ้นซาเล้งเลยขึ้นซาเล้งครับ
นะคะเดี๋ยวมาดูน้องมินนี่กับพ่อแสนกันต่อในรอบเย็นนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ
ซาเล้งก็
ผิดพลาดอย่างไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
เออเออโอเค เออซาเล้งซาเล้ง
เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ
เออไปไป